ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเริ่มเรียนตัวอักษรภาษาเยอรมันกัน พยัญชนะนั่นเอง สิ่งที่สำคัญที่พึ่งอยากจะนำเสนอก็คือพึ่งมีเจตนาที่จะให้เพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการศึกษาภาษาเยอรมันด้วยตัวเองได้ดูคลิปใน playlist ของพึ่ง และสามารถที่จะเริ่มศึกษาไปเรื่อยๆ จนสามารถพูดได้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย ก่อนที่เราจะเรียนภาษาเยอรมัน พึ่งขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ ถ้าต้องการที่จะเรียนภาษาเยอรมันจริงๆแล้ว ก็ให้มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่ว่ารู้สึกว่าตัวเองจะออกเสียงผิด หรือรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่เป๊ะเลย หรือรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เข้าใจเลย ไม่ต้องคิดมากนะคะ ค่อยๆฝึก พึ่งเองก็ไม่ใช่ว่าจะออกเสียงถูกเนาะ พึ่งก็มีผิดพลาดบ้าง แล้วก็เวลาที่คุณพูดภาษาเยอรมัน ต้องเข้าใจว่าเราไม่ใช่คนเยอรมันแท้ คำสำเนียงของเราอาจจะแบ่งไปทางไทยบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ และยิ่งคนไทยชอบพูดเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงอ้อน เสียงหวานอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องปกติทั้งนั้นเลย เราเป๊ะแบบภาษาเยอรมันเลยก็เป็นไปได้ยากมาก เป้าหมายของเราคือให้เพื่อนๆได้มีความมั่นใจในการพูดภาษาเยอรมัน พูดผิดพูดถูกพูดไปเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมาก และก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของเรา นั่นเอง นี่คือเจตนาของพึ่ง โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนภาษาเยอรมันนะ เราจะมาเริ่มเรียนตัวอักษรก่อน R B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z มาลองพูดอีกรอบ R B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z โอเค พอเรารู้แล้วว่าแต่ละคำ แต่ละตัวอักษรเริ่มออกเสียงแบบไหน ที่เพิ่งขึ้นให้ก็คือมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และตัวอักษรพิมพ์เล็ก และคำอ่านนะ เมื่อเรารู้แล้วว่าตัวอักษรออกเสียงประมาณไหนนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำตอนนี้ก็คือเริ่มท่องเลย เริ่มท่องเลยนะคะ อาจจะร้องเป็นเพลงก็ได้ อย่างเช่น A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z โอเค <laughs> โอเคนี้เพิ่มให้นะ มันจะได้ลงตัวเพลงไง ลง ลงตัวของมันนะคะ เรามาร้องอีกรอบ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z โอเค เห็นไหมคะ เราก็ท่องไปเรื่อยๆ อันนี้คือการออกเสียงพยัญชนะแต่ละตัว พึ่งก็ให้การบ้าน ถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ จดใส่สมุดและลองออกเสียง เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ ภาษาเยอรมันง่ายๆ ใช้ในชีวิตจริงในแต่ละวัน ฝึกไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ผิดถูกก็พูดไปเหอะนะคะ ขอให้มีความมั่นใจ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ